สวัสดีครับ Supertool สะดวกซื้อเครื่องมือช่าง เครื่องมือก่อสร้างครบวงจรนะครับ วันนี้ Supertool มานำเสนอสินค้าที่เรียกว่า เครื่องอบโอโซนครับ ทำไมต้องอบโอโซนครับ ตอนนี้สถานการณ์ไวรัสโควิดกำลังระบาด แล้วก็สิ่งที่ฆ่าไวรัสโควิดได้ก็มีหลายวิธี หนึ่งในนั้นเรียกว่าการอบโอโซน โอโซนคืออะไร โอโซนก็คืออากาศที่เราหายใจไปนั่นแหละครับ แต่มันเป็นโอโซนในปริมาณที่น้อย แต่ถ้าตอนนี้เราใช้เครื่องอบโอโซน เครื่องอบโอโซนจะมีประโยชน์ในการฆ่าเชื้อได้ แต่ในปริมาณที่เข้มข้นนะครับ โอโซนเนี่ยมีอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ ถ้าเกิดว่าอบโอโซนแล้วมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้าน สัตว์เลี้ยงก็จะเสียชีวิตได้ รวมทั้งแมลงสาบ มด หรือ whatever อะไรก็ตามที่อยู่ในบ้านนะครับ ฉะนั้นถ้าจะใช้เครื่องอบโอโซนเครื่องนี้ ต้องเอาสัตว์เลี้ยงและตัวท่านออกจากบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีใช้งานของเขาใช้งานได้ยังไงบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่ง มี power ตรงนี้ปุ่ม power คือเปิดเครื่องนะครับ ตั้งเวลาบวกลบได้เป็นนาทีนะครับตัวนี้ แล้วก็พอตั้งเวลาเสร็จแล้วเปิดเครื่องแล้ว ตั้งเวลาแล้ว แล้วก็มากด on off ตรงนี้ ไฟสีแดงจะขึ้น แล้วจะทำให้เครื่องทำงาน แล้วมันจะมีลมปล่อย ตรงนี้ถ้าถ้าท่านเห็นจะมีสายสายยางอยู่ ก็จะปล่อยลมจากตรงนี้ครับ เอาไว้ในบ้านนะครับแนะนำการใช้งานก็คือว่าในบ้านเนี่ยไม่ให้เกินร้อยตารางเมตรนะครับ เวลาอบอยู่ที่สองชั่วโมงนะครับ ถ้าพื้นที่น้อยกว่านั้นก็ลงไปอย่างห้าสิบตารางเมตร ก็หนึ่งชั่วโมงก็คือหกสิบนาทีนะครับ ประโยชน์ของเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อบในรถได้นะครับ อบในบ้านได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ปรับอากาศในห้องทำงานได้คำว่าปรับอากาศหมายถึงฆ่าเชื้อโรคกลิ่นที่เกิดจากแบคทีเรีย เอ่อ เรื่องของเชื้อรานะครับ เชื้อราที่อยู่ในบ้าน อยู่ในห้องน้ำนะครับ ก็สามารถเอาไปอบฆ่าเชื้อราได้เช่นกันนะครับ กลิ่นมันจะคล้ายๆคลอรีนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่เอ่อไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรเลยนะ เพราะว่าเครื่องนี้เขาทำโอโซนได้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ นั่นคือข้อแรกคืออบในบ้านได้ ข้อที่สองคือใช้ในรถยนต์อย่างที่บอกนะครับ เวลาคุณเอารถยนต์ไปเข้าที่ car care เขาจะมีบริการอบโอโซนนะ คุณต้องจ่ายค่อนข้างแพง อย่างน้อยพันถึงพันสองร้อยบาท แต่ถ้าคุณมีเครื่องนี้นะครับ ก็อบได้เองที่บ้านนะครับ ใช้เวลาอบประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เครื่องมันจะสร้างเขาเรียกโอโซนหรือ โอ ทรี นะครับ เข้มข้น เข้าไปทำการฆ่าเชื้อแล้วก็กลิ่นอับในห้องโดยสารในรถยนต์ของเรานะครับ ข้อที่สามก็คือสามารถ ใช้ซักผ้าได้นะครับทำยังไงเอาน้ำใส่กะละมังครับแล้วเอาไอเนี้ย จุ่มลงไปในน้ำในกะละมังนะครับแล้วเปิดเครื่อง สักสิบนาทีครับแล้วก็เอาน้ำนั้นไปซักผ้านะครับน้ำนั้นจะมีโอโซนที่เข้มข้นอยู่ ลดการใช้ผงซักฟอกได้นะครับแล้วก็ทำให้ผ้าสะอาดหอมนะครับไม่มีเชื้อโรคข้อที่สี่คือใช้ล้างผักครับ ใช้ล้างผักได้ ก็ก่อนจะรับประทาน ผักนะครับก็เอาผัก ใส่ในกะละมังใส่น้ำให้เรียบร้อยจนน้ำท่วมกะละมังเนาะแล้วก็เอาตัวเนี้ยจิ้มลงไปในกะละมังผักเราแล้วก็เปิดทิ้งไว้สักห้านาทีถึงสิบนาที นะครับทีนี้สารพิษที่อยู่ในผักทั้งหลายก็จะโดนโอโซนเนี่ยสลายก็จะปลอดภัยกับสุขภาพค่อนข้างสูงนะครับ ข้อสุดท้ายอันนี้คือสำคัญสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้ก็คือใช้ในทางการแพทย์ห้องผ่าตัดทั่วไป นะครับไม่สามารถที่จะเอาแอลกอฮอล์หรือ ตัวน้ำยาไฮโดรคลอไรด์ไปฆ่าเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียหรือ whatever อะไรก็ตามที่จะทำให้คุณป่วยได้ในห้องผ่าตัดหลังจากที่ฆ่าเชื้อแล้วสิ่งที่เขาจะใช้ต่อไปก็คือตัวนี้ครับ คืออบโอโซนเขาต้องอบโอโซนทิ้งเอาไว้ ฉะนั้นเครื่องนี้ก็จะเหมือนกับห้องผ่าตัดที่ใช้ในการอบโอโซนเช่นกันฉะนั้นลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าถ้าคุณเอาเครื่องอบโอโซนเครื่องนี้ไปไว้ที่บ้าน จะเป็นยังไงแน่นอนครับบ้านสะอาดแต่รบกวนให้เอาเอ่อมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงของท่านออกไปด้วยแมงสาบกับมดไม่ต้องเอาออกไปปล่อยให้เขาอยู่ในนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะตายเองนะครับ หนึ่งร้อยตารางเมตรใช้เวลาอบสองชั่วโมงนะครับห้าสิบตารางเมตรใช้เวลาอบหนึ่งชั่วโมงคือหกสิบนาที ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับไปให้ซูเปอร์ทูด้วยนะครับส่วนราคาเครื่องนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับสิบท่านแรกเท่านั้น นะครับก็ยังไงขอฝากทุกๆท่านไว้ด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิดตอนนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับยังไงทางซูเปอร์ทูห่วงใยลูกค้าทุกท่านอยากให้ลูกค้าทุกท่านมีสุขภาพดี วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาติดตามกันใหม่ว่ารอบต่อไปจะมีของอะไร ให้ลูกค้าบ้างในราคาที่พิเศษสุดๆนะครับขอบคุณมากครับ